ตัวอะไรอ่ะ นกฮูกอะไรล่ะ นกธรรมดา นกอะไรโอ้
มันหิวไหมเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ สวน
ตุกจัก
<laughs> เราจะมาซื้ออะไรครับวันนี้
ซื้อนกครับผม
เลี้ยงเป็นเหรอ
ไม่เป็นครับ เดี๋ยวต้องลอง
แล้วจะเลี้ยงพันธุ์อะไรเล็งเล็งไว้พันธุ์อะไร
เล็งไว้อ่ะเป็น cockatiel อะไร
ไม่ เอาที่หนูอยากได้ตอนแรกอ่ะ หนูเล็งไว้พันธุ์อะไร
อืม กระตั้วแต่มันใหญ่
กระตั้ว กระตั้วนกกระตั้วโอ้โหตัวใหญ่มากนะแล้วจะไหวเหรอ
ก็ก็ต้องลองเลี้ยงพันธุ์เล็กก่อนให้ได้ประสบการณ์
โอเค เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้นกพันธุ์อะไรกลับบ้านเออแล้วแล้วเราจะป้อนมันยังไง
ครับผม
แล้วเราจะเลี้ยงมันยังไงเนาะ เคยมีประสบการณ์เลี้ยงนกไหม
ครับผม ไม่เคย
อ่ะ เดี๋ยวรู้เลย
จ้ะจัดไป
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ตอนนี้ผมเริ่มได้ยินเสียงนกแล้วนะครับผม ทางออกอยู่ที่ประตูสี่นะครับ เอาละครับ เอาละครับ เอ้ย สแกนออกไหมเนาะนี่นะครับโซนนก โอ้โหแต่ร้านเริ่มปิดหมดแล้วนะ
A few minutes later.
นะครับ เหมือนจะน่าจะได้แล้วครับ
ฮะใช่ไหมอันเดียวกันปะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ละสีราคามันไม่เท่ากันนะคะ
ไม่เท่ากัน
เพราะว่าฟอพัสมันแพงนะ
อะไรนะ
แพงนะ อันนี้คือสีพื้นๆก่อน
มีเวลาเลี้ยงใช่ไหม แน่ใจ
ต้องป้อนวันละสามมื้อนะคะ
ป้อนสามมื้อนะ ทุกวันด้วย
เออ
ไหวไหมโต
จนกว่าขนจะเต็มนะคะ จนกว่าขนจะเต็มจะสวยใช่
ตัวอะไร
สีเขียวเป็นตัวเมียอันนี้เป็นตัวผู้นี่คือน้องเลือก
อ๋อ พี่เขาก็เลยอยากให้เป็นสีเขียวตัวผู้
เออ เขียว จะมีสีน้ำเงินติดจะดูสวย
เพราะมันมีขนสีน้ำเงินแซม
แล้วมันจะสวย
มันจะสวยกว่าที่พี่เขาแนะนำ
ใช่แล้วมันจะเป็น แล้วมันจะเป็นไซส์ใหญ่กว่าสองตัวนี้ด้วยบ้างแต่มันแข็งแรงทุกตัวพี่ แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีป้อนให้
อ่ะป้อนให้ดูหน่อยครับ
ป้อนนะลูก อาหารอยากป้อนนะคะ แล้วก็ชงมื้อต่อมื้อนะ ใช้น้ำร้อนชงทิ้งไว้ให้มันอุ่นนะลูก หนูเคยเลี้ยงไหม
ไม่เคยครับ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
นี่นะ แล้วเวลาหนูป้อนอานั่งเลย เวลาหนูป้อนนะคะ
นั่งเลยนั่งเลย
หนู ถ้าเกิดที่บ้านเราจะใช้ช้อนกาแฟเล็กๆก็ได้นะคะพี่แต่อันนี้หนูมีอันนี้เนาะ
ครับผม
หนูใช้อันนี้ไปก่อน ป้อนอย่างนี้
อ๋อ มันก็จะกินเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ย ดูได้เลยเนี่ยเห็นปะ
ช้อนจ้า
จ๊ะถ้าเป็นช้อนอันเนี้ย ถ้าเป็นช้อนอันนี้นะคะน่าเอ่อประมาณสักสองช้อน
โอ้ย
ลงไปแล้ว
ประมาณสักสองช้อนใช่ค่ะ อาหารต้องให้อุ่นนะคะ อาหารต้องให้อุ่นนะ
เนี่ยเขาเรียกลูกบอล
เนี่ยเห็นปะ เนี่ย
โอ้มันกินเก่งมาก
ใช่ค่ะ อันนี้คือนกแข็งแรงเนี่ยเห็นปะตัวหนึ่งประมาณสักขนาดเนี้ยสองครั้งตัวเอง
อืมครับผม
ใช่ เราดูกระเพาะเป็นหลักก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามันร้อง ถ้ามีอาหารในกระเพาะเราก็อย่าไปป้อนนะคะ
ฮะ
ต้องให้อาหารในกระเพาะมันยุบก่อนนะ
จะรู้ได้ไงล่ะคะ
มันมีกระเพาะให้เราดูอยู่พี่เดี๋ยวหนูจับให้ดู
จ้ะ
อ๋อ
เอาดูเดี๋ยวพี่มื้อแรกพี่ก็ไม่ดูแล้วอ่ะ
เนี่ยนี่นะ
มื้อแรกพี่ก็หนีแล้วอ่ะ
นี่ เอาไงดี นี่คือกระเพาะอาหาร
เอาไง
นี่คือกระเพาะอาหารนะคะ เนี่ย นี่คืออิ่มแล้ว อย่าให้มันตึงมากไป เนี่ยใช่ถ้าไม่มีอาหารมันจะแฟบเลยตัวเอง เนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ยนะพี่เห็นไหมเนี่ย นี่คือมีอาหาร อืมแต่ตัวนี้ยังกินได้อีกนิดนึง
สีเขียวตัวหนึ่งครับ สีฟ้าตัวหนึ่ง
อ่า ตัวผู้ตัวตัวนี้ สีเขียวตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมียดูไงครับเนี่ย
ตัวผู้สีเขียวตัวเมียสีฟ้านะคะ
อืม ดูดูยังไงอะครับ
นี่ไงมันมีสีน้ำเงินนี่ไง ถ้าตัวเมียมันจะไม่มีสีน้ำเงิน
อ๋อ
แค่นี้ สีพื้นๆจะดูง่าย แต่ถ้าพวกไฮพายอะไรอย่างเงี้ยจะดูยากหน่อย
นี่ครับ หลังจากที่ได้นกก็ต้องมาเอาอุปกรณ์เพิ่ม
ปาดเหงื่อ
ปาดเหงื่อตอนนี้กำลังจะเลือกตะกร้าอยู่นะครับ
มาแล้ว เดี๋ยว
อ่ะหลบน้องหน่อย
เอาละครับ หลังจากได้นกในมือแล้วครับ อุปกรณ์เลี้ยงนะครับ มีที่เลื่อย
เลื่อย กล่องละตะกร้า
ครับร้านนู้นอาหารหมด อะไรที่
ในที่สุดเราก็ได้มาจนได้
เพิ่งอาบน้ำเสร็จพอไปไหนมา อ่า อาบน้ำเสร็จแล้วทีนี้เราจะเอานกมาให้นายใครดู
น้องวานเอาเลยไหม
เอาเร็วเร็วเลย
เอาเลยกระชี
เฮ้ยปิดประตูทำไม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมามาดูเร็ว
อะไรอะหวาน
ดูดิดูดิมันคืออะไรอ่ะ
พ่อเปิดเลยนะ
เฮ้ยประวานดูใกล้ๆสิประวานดูใกล้ๆสิ เฮ้ย
เอาทำไมไม่ขยับอ่ะ
เฮ้ย เอา
มันไม่ขยับเลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันกัด
ตัวอะไรอ่ะ
มันคูบ
นกฮูกอะไรล่ะ นกธรรมดา นกอะไรโอ้
มันหิวไหมเนี่ย
น่ารักกวนรูปมันได้ไหม
อะไรนะครับ
กวนรูปมันได้ไหม
อุ้มมันได้ไหมเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องถามพี่โตอะได้ไหม
พี่โตอุ้มมันได้ไหม
เฮ้ย อยู่นิ่งๆสิ
ไหนพี่โตยังกลัวๆอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยมันมี มีสองตัว
มีมีกี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัว เขาเรียกนกพันธุ์อะไรนะโตเนี่ย
ฟอพัส
ฟอพัสเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ยกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัว
นี
เอ้ย่เอ้ยต้องวางมันทิชชู่ตรงพื้นมันเย็น
ไม่ใจใจใจ
ดูเลยครับ นี่นกตัวเล็กนะครับ นี่เป็นลูกนกประมาณกี่เดือนนะ
ไหนอยู่ไหนอะพ่อ
สามเดือนใช่ไหม
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
อยากแล้ว มันเป็นมันเป็นอาหารกระต่ายนี่
เอ้ยเอ้ย
ตัวไหนตัวไหนชื่ออะไรบ้าง
สีเขียวชื่อโจโจ้
สีสีฟ้า
สีฟ้าชื่อจีจี้ สีเขียวตัวผู้
ประวานสีฟ้าชื่ออะไรลูก
หวานอย่ามันไม่ได้กิน
เฮ้ย มันไม่ได้กิน
ทำไมมันไม่
ใส่ได้เลยไหมเนี่ย
มันไม่กินอันนี้เป็นบ้านมันเอาไว้แบบ ให้ความอบอุ่นนอนอะไรอย่างเงี้ยพออีกหน่อยก็ได้พี่
มันก็หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอวานใจร้อนมาก
ล็อกเตอร์
ย้ายบ้านแล้วดูดิย้ายบ้านแล้ว
กินเลย กินเลย
กินมันไม่กิน มันกินไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงให้มากินอ่ะ
มันกินไม่ได้